สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อของใช้ในห้างกันค่ะ พวกเด็กๆเดินผ่านของเล่น อยากเล่นกันมากเลย คุณแม่ทนรบเร้าไม่ไหว จัดให้ไปเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นเครื่องเล่นในห้างค่ะ ลองดูซิว่าวันนี้จะสนุกกันแค่ไหนค่ะ
หมุนหมุนหมุน อุ๊ยอยากเข้าไปจัง
โอ้ย ชะเง้อมองขนาดนี้ คุณแม่ต้องจัดให้แล้วค่ะ ต้องไปซื้อถุงเท้ากันก่อนเลยค่ะ เนื่องจากไม่ได้เตรียมมา คู่ละ สามสิบ บาทค่ะ ส่วนค่าเข้าก็คนละ ห้าสิบ บาท เล่นได้ สามสิบ นาทีค่ะ
ปีนปีนปีน ว้าว บินบินบิน Wow! หมดเวลาสนุกแล้วครับ บ๊ายบาย
วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกค่ะ บ๊ายบาย